ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
อันนี้บ้าน
อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังนี่ครับ ค้อน้อยแม่นบ่ อันเฮาเฮาเข้าไปนี่ครับเป็นหมู่บ้านเลยบ่ครับเพิ่นว่าลงไปหาน้ำส่างแซงอยู่ทางไหนครับ ลงไปนี่บ่
ไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาไปอั่นนั่นล่ะ
งัวอิ่มแล้วบ่ไปแล้วงัวย่านเนาะบัดนี้เนาะเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันสิมากินดอกอุ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย หลังจากมาเบิ่งน้ำส่างแซงแล้ว น่าละว่ามีสะพานใหม่โบราณคือกันว่าสิ อายุหลายบ่แพ้กันครับ เดี๋ยวนี้ครับทางลัดไปบันค้อน้อยเพิ่นว่า
ทางใหม่เป็นทาง
ไปเบิ่ง น้ำส่างแซงแห่งความหลัง <laughs> พี่น้องบางคนก็เกิดไม่ใหญ่รุ่นเฮ้อจังไดเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้เนาะครับเนาะว่าน้ำส่างแซงมันหมายความว่าจังได
เป็นแนวใด
น้ำส่างแซงหมายความว่าจังได
เป็นสางดินนี่เป็นสะเป็นบ่อดิน
เป็นบ่อดินอยู่ตามหัวไหล่ปลายหน้านะครับและก็ส่วนมากเพิ่นสิใส่ไม้ไผ่ ใส่กับแป้งลงไปตักน้ำปุ้มแล้วก็หิ้วขึ้นมาแต่ว่าส่วนมากก้นน้ำส่างแซงนั่นก็สิมีกับแป้งเฮียหลายๆอันเอาบ่ได้ ตะกี้เนาะครับเนาะน้ำส่างแซงแห่งความหลัง อันนี้เฮาลัดเข้าบ้านค้อน้อยเข้ามาอีกทางหนึงครับคาดว่า ทุ่งหน้าเถียงหน้าเฮ้อบ้านที่เฮาเห็นอยู่น้ำไหลน้ำหน้านี่ก็สิแม่นเขตบ้านค้อน้อยมั้งเนาะนี่เนาะ
แม่
อาสิแม่นบ้านค้อน้อยครับแต่ว่าเฮาเข้าคนละทางกับมือนั่นเด้อครับเด้อกับมือคลิปก่อนๆที่ผมกับสไตล์ไทบ้านมาเลาะนั่นเฮาสิเข้าทางบ้านค้อใหญ่เนาะ
แม่
อันนี้เฮาสิลัดมาทางไหนแหละ
ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเบิ่งก่อนว่าสิไปทางใด
ครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเห็นโอ้ยเห็นชาวบ้านชาวหยังก่อนครับผมสิถามมึงว่าเป็นจังไดโอ้แต่ว่าเขาเจ้ามาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าหลายเด้อครับเด้อ
เป็นว่าเป็นบ้านเป็นหยังอยู่นำ
หลายเด้อเนาะเป็นสิบหลังอยู่เด้อเนาะเป็นสิบหลังคาบ่เด้อ
จะเป็นหมู่บ้านไปหรอ
เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงได้เลย พี่น้อง
มาเบิ่งเส้นทางชนบทเป็นทางการเกษตรครับ
แม่น
จริงๆเขาพาไปเหมือนไปเส้นทางไงทางดำเนาะ
เนาะทางดีเลยแหละ
ตอนนี้เขาพามาเบิ่งเส้นทางลูกรัง
ทางลาดยางยางดี
ทางการเกษตรอีหยังทั้งหมดเป็น
<laughs> เลี้ยวไปนี่บ่ ฮะ
ไปทางไหนเขาเขาหมู่บ้านได้นี่
เลี้ยวเขาตรงไป ฮะเขาก็สิเข้าหมู่บ้านนั่นตัว
สิเขา
เข้าบ่เบิ่งบ่
ที่เมียนบ่จักหมู่บ้านนี่
<laughs> ก็นี่ละมันค้อน้อย
แม่นบ่
จังหว่าเด้อพี่น้องโอ้
พ่อน้อยมันยังบ่ทันได้ฮอดพอดี
เอาแบบเพิ่นออกมาอยู่หน้าน่ะนะ ตัวมันคือหลายหลังคาแท้น่ะเฮ้ยแม่นหยัง เฮ้ยเป็นสวนเพิ่นบ่
ที่มันตะเภาเด้
นี่หยังวะ
โอ้แม่นคนอยู่บ่แม่นเด้อเห็นขาวๆทางลูกรังอยู่แต่เป็น สีขาว
บ่แม่นเฮียนคนเด้สวนเพิ่นบ่นี่ เฮาเข้ามาสวนเขาเจ้าบ่พี่น้อง
ที่ผู้ออกทางดำคือว่าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราจะไปบ้านพ่อน้อยพ่อใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
ไปเบิ่งน้ำสางแซงอยู่บ้านพ่อน้อย
หายากแล้วเด้อซุมื้อนี้เพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็สิถมเบิดแล้วเนาะ
แม่
ถมน้ำสร้างน้ำหยัง
ไม่นี่มาเบิ่งหยังคือน้ำสางแซง
พอดี เอฟ ซี เพิ่นว่าน้ำส่างแซงอยู่บ้านผมยังยังอยู่ไปเบิ่งแหน่ว่าซั่นนำไปเบิ่งดูครับยังบ่เฮือแม่นเพิ่นถมแล้ว <laughs> นั่นเฮาก็เข้ามาหมู่บ้านบ่แม่นบ่นี่
แม่นไปเบิ่งบ้านหยัง
เดี๋ยวเฮาหาชาวบ้านก่อนนะครับเด้อ หาถามยายถามตาแถวนี้ก่อนมันคือบ่มี บ่มีคนอยู่เด้อครับเด้อ เฮาสิลัดไปไสนี่มันแม่นบ้านค้อน้อย <laughs> โอ้ย นี่หยังอ่ะ ตำบลกองโพนอำเภอนาตาล
บ้านกองโพน
เถียงนาป่ากุ้งพุ่นวะ เอ้ามันขึ้นพุ่นบ่พูดเส้นพุ่นบ่
อู้แม่นแล้วพุ่น
<laughs> อันนี้เขาสิไปไสนี่
ไป สิออกนี่บ่ไปพุ่น
มันสิลัดขึ้นไปบ่ได้บ่พุ่นเฮ็ดจังได
ไปนี่บ่
เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนหามันมีคนอยู่หม้องนี้ผมสิถามทางเพิ่นน่ะนะว่ามันเฮาสิไปไสจังได โอ้ยไปหม้องใดก็งมเศร้าไป ทีมงานหลงทาง เอ้าเถียงนาน้อยสามหลังนี่เฮือเฮียนนี่คือบ่มีคนอยู่
เออ ไสเถียงเถียงนาคือไม่ไฟฟ้า
นี่ เอียงล่ะ <laughs> เถียงนาเอียง
โอ้ ยเถียงนาน้อยห่าง ก็ยังมีไฟฟ้าว้า
<laughs> ทันสมัยขนาดใดชนบทประเทศไทย
สุดยอดเลย อืม ตัวนี้เป็นบ้านตัวนี้
อันนี้เอื้อนบ้านบ่นี่
แต่ว่าจะมีคนบ่อยู่ โอ้บ้านห่างตื่มอีกคือกัน
อันเด้
โอ้มีคนอยู่ไปเลยไปเลยไปเลยมีคน ไปหน่อย โอ้ย โอ้
<laughs> เป็นข้างหยังโอยโอยอยู่
สิลง โอ้ยมันยัง
ขออนุญาตเด้อครับเด้อ
อันนี้บ้าน
อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังนี่ครับ ค้อน้อยแม่นบ่ อันเฮาเฮาเข้าไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านเลยบ่ครับ แล้วเส้นที่ไปทางล่างพุ่นเด้บ้านค้อน้อยกันบ่ โอ้บ้านหนองบัว
หลวงบัวก็ไปทางอันนั้น
ห้องก็ลงมาจากภูถ่อมท่วงกันนะบ้านค้อน้อยไปทางใดบ่
คือว่าหลงทางอยู่วะ
โอ้
ครับ โอ้
มีพายใหญ่กันบ่ครับบ้านหนองบัว คล้ายๆกันครับอันนี้เลยบ่ครับภูถ่อมทองโอ
โอ้้ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
พอดีพอดีถามทางเพิ่นขอบคุณครับ
<laughs> นี่เพิ่นว่าตรงเข้าไปนี่ก็สิเป็น
โอ้ยว่าแต่สิอยู่ไกลอยู่ใกล้ๆลงมาฮอดแล้วตัวนี้มันขอหน่อยเนาะ
บ้านค้อน้อย
ครับ
เดินทางต่อ เพิ่นบอกว่าตรงเข้าไปนี่ก็สิแม่นบ้านค้อน้อยครับผมเฮามาถูกทางแล้ว
ทางนั้นบ่ครับพ่อน้อย
ถูกทางแล้วครับผม
โอ้บ่ไกลเนาะ
เฮามาบ่ถูกทางสุดนั่นลงมาจากภูถ่อมทองก็แม่นเลยเนาะ
บ่ไกลจากอะ ลงจากภูทองผู้เดียวมานี่เลยเนาะ โอ้ ว่าแม่นสิไกลบ่ไกลเนาะ โอ้จะเป็นเถียงนาน้อยค่อยหน้า
คุณ
เฮือนน้อยค่อยหน้า
เฮียนแล้วมีห้องน้ำมีหยังครบเบิด
เฮือนห่างก็ยังมีวัดสวด อยู่นำไร่นำนาเนาะ จริงก็บ่เป็นเฮือนดอกเป็นเถียงนั่นแหละครับ ยามหน้าเพิ่นจะพากันออกมาอยู่เนาะ
แม่น โอ้โห
นั่นแหละคนอยู่
งาไผ่
คนอยู่ครับ โอ้ยทำงานงามเนาะ
แม่น
โอ้มันเป็นแบบง่ายๆการตะหนุน
อ้าว
โอ้แต่มันยากเว้ย
ไฟฟ้าคือมาสุด ไฟฟ้าคือมาสุดฮอดนี่
เอ้าถึงหันมาแต่สายสายไฟก็มีไฟ
เสาไฟมาสุดฮอดนี่นะพี่น้องเด้อ
แล้วไฟทั้งหุ่นมาแต่ไส
ฟังพุ่นดึงลงมาทางพุ่นนี่คนละฝั่ง
โอ้คนละทางเนาะไฟดึงมาแต่
มันมันกำลังแบบว่ากำลังลงมาให้มันทั่วถึงอ่ะนะ
โอ
ตอนนี้ลง้มาบ่ทันถึง ทางลูกลังแต่ว่ากับทางดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ค่อยมีหลุมมีบ่อขับมือเดียวก็เออสะดวกสบายอยู่แต่ว่าก็ระวังแหน่จักหน่อย
ทางละ
แม่นทางแดงแต่ว่าทางดี
เลยจะสี่
โอ้นี่ไหมต้นไม้ป่ากงป่าศาสตร์คืองามแท้ เป็นทุ่งหญ้าสะวันนาหน่อยๆย่อมๆ
อยากภาวนาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันหลายนะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เขาพาพี่พาน้องมาเที่ยวป่าแอฟริกาเหนือทุ่งหญ้าสะวันนา อุ้ยงามอีหลีบรรยากาศ ไปหม่องใดก็มีแต่หม่องงามๆพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าชนบทอีสานบ้านเฮามันสิงามขนาดนี้เนาะเฮาบ่เคยเลาะเคยเห็นนะพี่น้อง เฮาเคยเห็นแต่หม่องดีๆที่มันเจริญเจริญแล้วเฮามาเห็นแบบบ้านนอกของหน้าเฮาจังซี่กะ สวยงามมาก
อันนี้พามาเบิ่งมาเบิ่งพื้นที่ชนบทเนาะ
งามไปอีกแบบนึงครับผม
กำลังพัฒนาอยู่แต่อาจสิบ่ทันถึงรอประมาณนี้
แม่น ในเสาไฟก็มาเบิดแล้วจักหน่อยกับถนนหนทางมาฮอด
มาเบิ่งบรรยากาศงาม แต่ขับเบิ่งทางดำมันไปทางใดก็พออยู่แล้ว
แม่นครับ
ครับเด้อเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งทาง
โอ้แม่นหยังล่ะนี่ ต้นตาล ต้นตาลเหลือแตะตอ
ต้นตาลต่อ
ต้นตาลเหลือแตะตอพี่น้องเลย พี่ต้นน้อยเพิ่นต้นน้อยกำลังเกิดเด้ต้นน้อยกำลังเกิดทดแทนโอ้หลายกออยู่ครับ พุ่นทั้งในก็โอ้หลายต้นตาล
ว่า
แต่ว่าน้ำสางแซงนี่เฮาอยู่ทางไหนน้ำสางแซงเฮา
เอฟซีมาอยู่ไส
เพิ่นว่าอยู่สี่แยกหม่องเล่า ตรงไปก็สิแม่นจักเล่าทางไหน เขาต้องไปตั้งหลักอยู่เล่าพุ่นละ พี่น้องต้นตาล โอ้เล่า เล่าแบบคลาสสิก ใส่ไม้ล้วนๆเลยครับแอมโอ้ยพุ่นน่ะเฮียนโอ้ใส่ไม้แอมล้วนๆเลย คลาสสิกมาก
นี่เด้ขอทางดำ
ฮะ โอ้ที่เฮาสิลัดขึ้นเฮาลัดขึ้นโรงเรียนนั่นติบัดนี้
มันสิไปไสได้ล่ะนี่ เออจะพาไปบ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
ป้ายแดงจึงเกิงเห็นบ่
เฮ้อ
หยุดว่าซั่น หยุดจังได๋ก็อยู่กับหม้องคือกัน
หยุดบ่ โอ้ยข่อยบ่หยุดเด้อข่อยไปต่อ
บ่หยุดจังได๋บ่เขียนป้ายว่าหยุดว่าซั่น
โอ้เลี้ยวซ้ายโอ้นั่น
เลี้ยวซ้ายไปเนาะ
เลี้ยวขวาลงไปหันมันสิไปบ้านค้อใหญ่ จื้อได้แล้วไปนี่ไปบ้านค้อน้อยครับผมเดี๋ยวเฮา ไปนำกันครับสิเข้าโรงเรียนแล้ว
แม่น
เดี๋ยวเฮาจังไปเริ่มต้นอยู่หม่อง สี่แยกเล่านำกันครับผม
ครับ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 
นี่ฮอดโรงเรียนแล้วครับ
เยี่ยมมากผมว่า
น้องโอ้เขียนหลังนี่งามอีหลี อลังการมากเลยพี่น้อง
เอ๊ะเอามาของร้าน
เอฟซีเพิ่นบอกว่า
มีแต่การขี่
ตาลคี
การขี่ที่
<laughs> สามต้นเออฟรีอีหลีพุ่นแต่ว่าเพิ่นว่า
การคู่
มาฮอดนี่แล้ว
เลี้ยวซ้ายไปหมองเราเราเรา
เลี้ยวซ้ายไปหม่องเหล้านี่บ่
บ่แม่นเรา
นี่บ่เหล้า
เถียงเถียงเถียง
เหล้าอยู่ไสบัดนี้เพิ่นว่าลงไปบ่แม่นนี่บ่ลงไปน้ำสางแซง เฮาสิไปลงน้ำสางแซงไสวะ
เราแม่นที่ไหนทั้งเรา
โอ้น้ำส่างแซงไสน้อพี่น้องเอ้ย
เสียง
มันก็แม่นอยู่ไสน้ำส่างแซงเฮาสิลงไปไส เฮาสิฮู้ได้จั่งใดมันบ่แม่นเด้น่ะ
เราเราก็อยู่แล้ว
มันก็วนกลับขึ้นเมือฮะ
พูดเราเราอยู่
ไส ต้นนาพุ่นบ่ ไปถาม เราไปถามเพิ่นว่า
เดี๋ยวเรา
<laughs> ถามเล่าเนี่ยนะ
ก็เป็นอยู่
เพิ่นบ่อยู่ซ้ำ
เรา
นี่บ่นี่นี่บ่ อาสิแม่น
เราเราทำกันเด้
นี่เล่าหม้องนี้แหละเพิ่นว่า พี่น้อง เพิ่นว่าเล่าหม้องนี้นี่
ลงไปนี่นะ
แล้วก็ ตรงลงไปก็สิแม่นน้ำส่างแซงโอ้นี่บ่ <laughs> มันสิลงไปนี่ได้จั่งใดคือนั่นบ่ทางลงไป
อืม
หึ
จากเดี๋ยวก่อน
มันสิแม่นอยู่บ่ฮะ
รอหาคนก่อน
ทางนี้หอยมาคือเที่ยงหน้าเขาไปจอดเที่ยงหน้ากันยาวลงไป
ไกลอยู่บ่ครับ
ประมาณ ร้อยสองร้อยเมตรละ
น้ำส่างแซง
ทางแซง
<laughs> ตามตามหาน้ำส่างแซง <laughs> หายากเลยเด้อครับซุมื้อนี้
เบิ่งแต่ว่าแค่
น่าแล้วว่าตรงตรงลงไปนี่แล้วก็เลี้ยวไปไสก่อครับ
นี่นะคุณตานี่นี่ผมไป
มองกบตาเขามีทางอยู่หันเราเป็นทาง
โอ
แม่ทางแม่เราพูด
้
ไปหอดอันเถียงหน้ากับ จอดรถลงไปเบิ่ง
ไปจอดเที่ยงหน้ากับจะย่างมันจะมีทางกัน ง่วงง่วงยางค่อยยางไปครับ
ครับ เพิ่นมีคนอยู่อยู่บ่ครับอยู่
บ่มีบ่มีดอกตรงหน้าห่างเลย
โอ้ ครับครับ
ไป
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ดัง ขอบคุณครับ
<laughs> นำหาน้ำส่างแซงเบิ่งพี่น้องไปนำกันครับผม ไปครับผมเดินทางต่อ <laughs> ทาง
ทางต่อลงไปเบิ่งน้ำสามแยก
ทางหน้าแล้วแล้วครับ
ลงคน
เนี่ย เราว่าตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาเนาะไปฮอดกกตาลกกตาลคูกกตาลคีน่ะเนาะเขาผ่านมาแล้วว่างั้นเลย
ตายกูกูตก
<laughs>
ไปเดี๋ยวว่า
นี่ก็สิบ่มาเลี้ยวหม้องเถียงนาน้อยนี่บ่
อ๋อมันก็มีทาง
นี่ตัวก็มองนี่ตัว นี่ทางเลี้ยว
ที่ได้นี่
แม่นบ่
แม่น
เออก็หม้องเลี้ยวข้างเถียงนาน้อยนี่ตัวข้างต้นตาลนี่
เออนี่
นะครับ
แล้วก็เลี้ยว
ว่าหันก็ว่าสิเลี้ยวนี่ตัวย้านแต่บ่แม่นเนาะเฮาเนาะ
เนาะ มันมันบอกเราลงมาบ่แม่น
<laughs> เพิ่นบอกแสดงว่าเพิ่นบอกว่าเราเอียงน่ะให้ตรงมานี่เนาะ
เออตรงมัน
เออตรงมานี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าไปฮอดเถียงนาบ่แล้วก็จอดไว้จังย่างลงไปเนาะ
เนี่ย
มันฮอดมันมันขี่ไปบ่ฮอด
เถียงหน้า
<laughs> ไปเรื่อยๆนี่ล่ะครับ
ลองหาเนี่ยหาเถียงหน้าแต่ว่าหลายเถียงในบ่ยงเลย รอยแน่
เนี่ย น้ำส่างแซง <laughs>
โอ้บรรยากาศทุ่งนาได้เลย บรรยากาศทุ่งนาบ้านค้อน้อย ตำบลกองโพน
โอ้ย
จังหวัดอุบลราช
เนี่ยบ้านนี้เขาสิตรงไปเฮ้ยเขาสิเลี้ยวใส่ละบัด เฮ้ย
ขวาเถียงหน้าหน่อยไปอีกหน่อยนึงมีเถียงอยู่
ใส่พี่บ่เข้าไปพุ่น โอ้ย ขอให้มีคนเด้อพี่น้องขอให้มีคนอยู่เถียงนี่นะ เถียง เถียงก็บ่มีเถียงโอ้นี่นี่พุ่นพุ่นเถียงพุ่นเถียงพุ่นเถียง โอ้ ขออนุญาตเด้อครับเด้อถามเนี่ยเพิ่นว่าลงไปหาน้ำส่างแซงอยู่ทางไหนครับ ลงไปนี่บ่
ไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาไปนั่นนั่นล่ะมีหยังครับน้องไก่บอกให้ไปหาบ่
จักไผบุเพิ่นว่าอั่นไปถ่ายน้ำส่างแซงให้เบิ่งแนวเพิ่นว่า
โอ้เขากระทายมาอยู่ได้เอาของผมที่ละ
โอ้เดี๋ยวผมลง
คือจะไปเบิ่งเลยบ่
ขับลงไปเบิ่งกันเลยครับ
เอาสิ แล่นไปนี่บางทีเที่ยงหน้าแหละ
อืม ครับ
มองเห็นแล้วก็เลี้ยวขวาไปไปตรงไปมันที่เห็นน้ำสางนี่แหละ
อืม
มีเถียงอยู่หันกับจอดเถียงยังอยู่
มันยังมีอยู่เนาะครับซุมื้อนี้เนาะน้ำส่างแซงเนาะว่าเป็นถมเบิดเหรอหายากเด้อ
ผมมีรักถ่ายรูป
ได้ยินว่าเพิ่นถ่ายมาถ่ายอันน้ำสางแซงบ่ครับ
เออ อื
แสดงว่าเพิ่นไปถ่ายมาได้หนึ่งครับ
ม งามคือกันบ่ครับงามบ่ครับ มันงามบ่ <laughs> เก็บเก็บอีหยังนี่เดี๋ยวถามเราก่อน
อนุญาตเพิ่น
โอ้ยเบิ่งแน่ยอดบ่ขี้เหล็กเราพุ่นน่ะ
โอ้ย เพิ่นจะแม่นครีเอเตอร์นำกันบ่ครับ
โอ้ ย
เปิดเพิ่นไปถ่ายมาน้ำสางแซง
เอาน่าเรามาเลี้ยงงัว
ท่านถึงดอกแต่ว่าเพิ่นถ่ายมาคอยเบิ่งจักหน้อย
พุ่นเบิ่งว่าขี้เหล็กเราเต็มกระตาหน่อยพุ่นเด้อเก็บไว้ขี้เหล็กนำ ยอดมันกำลังปง
กำลัง
ฝั่งทางนี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดคอกงัว ท่านได้มุงหลังคาอยู่ กองเฟืองกองฟางพุ่นน่ะโอ้ยใต้ห่มขาม บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาครับผม ว่า ตกลงไปพุ่นละครับน้ำส่างแซง ว้าว ไปเบิ่งน้ำส่างแซงนำกันครับ อ่าเราเก็บไว้ขี้เหล็กว่างั้นเราย่างล่วงหน้าไปก่อนแล้วเราว่ามาฮอดเถียงนานี่ก็จอดรถไว้แล้วย่างลงไปแล้ววะ แต่ว่าเฮาบ่ย่าง
น้องนี่ละ
บ่ย่างแม่นบ่
บ่ยากแล้ว
ขี่เลยแม่นบ่เราไปถ่ายอยู่น้ำสางแล้วเด้
ว่าไป
นะ แต่ว่าทาง ทางมันก็บ่เป็นตาดีแต่มันขี่ลงไปได้อยู่บ่
บ่ลงไปบ่
เราบอกว่าให้จอดไว้เถียงนาเด้ เฮาได้ขี่ลงไปหรือบ่ พูดเรามาเอาน้ำให้งัวทาล่ะ
โอ้หันบ่
ใต้ใต้ห่มสะแบง โอ้ยทาง ทาง โอ้ย
โอ้ยเรื่องงัว
โอ้
งัวเราเนี่ย
โอ้ย
สม ย่างเขาสักหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
ก็บอกแล้ว
โอ้ยจอดจอด
ก็บอกว่าทางมันบ่ดี
โอ้โหโดด
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง ทางบ่ดี มันใต้ห่มสะแบง
แต่ผมแสดงอยู่ว่า
เราสิมาเอางัวไปกินน้ำอีกบ่ เอางัวไปกินน้ำบ่ครับโอ้บ่หุ่มน้องสาหลายๆของใครเนาะ น้องสาพอน้ำส่างแซงจอดนี่เป็นหยังล่ะเฮา
ตอนนี้ละโอ้ย
จอดนี่แหละ
โยกโอ้ ย
พูนพี่น้องน้ำสางแซง นั่น น่าเรากำลังเอางัวกินน้ำมียักโตแล้วนะทั้งเบิด สิบสองโตแล้วครับเด้อโอ้
ผมเบิ่งเบิดด้วยกัน
ย
หลายๆทั้งคน โอ้ยถือน้ำเพิ่น
โอ้ยไปเบิ่งน้ำสังแซง
โอ้โหพอดีพอดีเพิ่นพามาเบิ่งน้ำ
น้ำสังแซงแห่งความหลัง
มันเป็นสางก็เลยบ่แม่นน้ำสางบ่ดินได้เป็นน้ำสางนี่บ่อะไร
น้ำสางแซงแต่ว่า
มีพออยู่
ตาเป็นกอปูนบ่เฮ็ดจังได๋มันเป็นทอเนาะ อืม นี่นะพี่น้อง มันเป็นเหลือแห่งเดียวในหมู่บ้านนี่บ่ แถวเฮาก็บ่มีเด้เนาะ
บ่มีบ่มีเบิดล่ะ
มันหายากนะเด้อครับเด้อ
สมัยนี้เป็นสมัยน่ะประปาไปละ
ยังมีน้ำสามแซงโอ้ย
สางแซงทางหนอง
นั่นน่ะ มันมากินน้ำว้าย งัวอิ่มแล้วบ่ไปแล้วงัวย่านเนาะบัดนี้เนาะเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันสิมากินดอกโอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
โอ้เป็นสางแนว
โอ้ ยน้ำสามแซง โอ้ยลึกปานใดล่ะครับนี่
โอ้บ่เลิกกันเลย
ลึกยังยังไม่ครึ่งแต่ว่า
ยังบ่ทันครึ่งอยู่ โอ้
ว่า
ยยามนั้นก็น้ำเต็มเลยแม่นบ่ครับยามมันน้ำไหล ยามเฮ็ดนาเฮ็ดหยังน้ำเต็มเลยเนาะ
เต็มครับผม
โอ้
อ่ะ
ย
ตลอดปีนะครับ
นี่พี่น้อง
กระทู
โอ้ใสเป็นใสเลยน้ำเรา
เชือก
น้ำเย็นนะ
โอ้ น้ำใสน้ำเย็นแล้วอ่ะ
ถ้าใส่งวดเป็น
อายุจักปีเลยนี่นะหูอยู่บ่สร้างนี่
โอ้จะเป็นร้อยปีแล้วมั้งครับร้อยกว่าปี
โอ้ ยเกิดมาก็เห็นโลดบ่
มาเห็นเลยผมไม่ได้หน่อยผมกับนักตากับแม่อยู่เลย
เกิดมาก็เห็นโลดแล้วเป็นเด็กน้อยก็มาตักกับแม่ โอ้ใสเป็นใสอย่าฟ้าวเทนะครับผมเบิ่งเนี่ย โอ้ย มึงเนี่ยบ่มีฝุ่นบ่มีหยังเลยเนาะ
ตัวมีสะอาดมาก
โอ้ขนาดเราเทปุ่มลงไปบักแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
เย็นเย็น
โอ้ ปานปานน้ำแซ่น้ำแข็ง
โอ้ น้ำเย็นอีหลี
น้ำเย็นดีหลีพี่น้อง
โอ้
อุ้ย
สมัยตะกี้เนาะมาอัน
น้ำสางแซง
หาอันนั้นหานี่เนาะแวะกินน้ำสางเย็น้ดีนี่
โอ ย น้ำสางแซงหายากเด้อพี่น้องเด้ออายุเป็นร้อยปีความหน้าแล้วว่าพุ่นเกิดมากก็เห็นโหลดแล้วว่าเป็นเด็กน้อยก็มาตักกับแม่
เบิ่ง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 อันข้อ้ปูนบ่แม่นแบบสมัยอันเดี๋ยวนี้เด้
โอ แม่น
หินก็เป็นหินแต่สมัยโบราณบ่ได้ครับ น้ำสางแสง
น้ำใสดีขนาดเลย
บ้านค้อน้อย ตำบลกองโพนอำเภอ นาตาล
แม่นครับผม โอ้
อายุนับร้อยปีเลยพี่น้องเอ้ยพาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง
ย
เอา
ถามชาวบ้านผู้ใดอยู่ในบ้านเขาเจ้าก็ฮู้เบิดเนาะ
เนี่ย
ว่าน้ำสางแซงอยู่ทางใดว่าเพิ่นทางพุ่นมาแต่เพิ่นว่าโอ้ย
มาพอดีพอเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่เพิ่นพามาเบิ่งพอดีไปอยู่ใต้ต้นนี้นี่
เอ อ
จะมาข้อ
ต้นต้นมะข้อ
ตอนข้อก็นี่แหละ
มะข้อก็มีมะข้อแม่น
มาข้อก็มี พี่น้องเอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อครับเด้อน้ำสางแซง น้ำสางแซงแห่งความหลังครับผมบ้านค้อน้อย ตำบล กองโพนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับ บ้านค้อน้อยก็อยู่ใต้ห่มบักข้อความหน้าแล้วว่านี่ละ กำลังเก็บไว้ขี้เหล็กแล้วก็เอาน้ำเป็นว่ามันได้เต็มตาพอดีเราพาลงมาเบิ่งพี่น้องพุ่นนะ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ขี้เหล็กแล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าหน้าเจ้าของบ่ครับเนี่ย
รอครับหน้าเป็นครับ
อื มอ่าเพิ่นเรามาเลี้ยงงัว
ประมาณ
มีสะพานใหม่สะพานใหม่นะครับโบราณเหมือนกันนะ
สะพานไม้อยู่ไสบัดนี้นั่น
โบราณ
ตามไปเบิ่งสะพานไม้อีกก็น่าอ้อมไปทางไหนครับลงน้ำลงน้ำมันทางคุณบ่
เราไปหาไหนก็เกี่ยวมันอยู่
อ๋อ โอ้สิไปถ่ายอยู่สะพานไม้อีกเทื่อนึง
นี่
โอ้
มันพอๆกันพอดี
โอ้ แต่ว่าขี่รถลงไปพุ่นเนาะครับผมโอเคครับเขาไปเอารถก่อนครับนานแล้วสิไปถ่ายอยู่สะพานไม้อายุหลายปีคือกันบ่
เบิ่งสะพานใหม่โบราณ
คือเขาสิย่างไปแล้วก็ย่างมาหารถ
เออย่างไปก็ได้บ่เฮาอยากได้บรรยากาศการไปเบิ่งนะ
แม่น ย่างไปเบิ่งแล้วก็ย่างมาหารถเนาะอ้าว
บ่ต้องไปถึงปากแซงก็ได้ครับ
<laughs> น่าเราฟาดทั่วมื้อนี้ว่าเป็นเสียเวลาคักบ่ล่ะยัน ว่าเป็นเสียเวลาเจ้าเก็บมาขี้เหล็ก
มาเบิ่งหน้ากลางแจ้ง
อืม
เพิ่นก็สิพาเบิ่งสะพานโบราณ สะพานแบบเก่า
สะพานใหม่แล้วว่าเนาะ
สะพานใหม่
โอ้แต่ว่าบรรยากาศบ้านนอกเฮาดีอีหลีเด้อครับเด้อ ถึงแม้ว่ามันสิแดด แต่ว่ามันร่มดีมื้อนี้เนาะถ้าบ่มีร่มนี่ เป็นไดก็พ่อใหญ่ถ้าบ่มีร่มเด้
เป็นลมแท่นลม
<laughs> แต่บ่มีร่มแล้วสิเป็นร่มแต่ร่ม <laughs> เพิ่นน่ะ พ่อใหญ่คักขนาดเด้อแล่นแซงเฮาพุ่นเด้อ <laughs> เพื่อนเราว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขฮอดมื้ออื่นล่ะนอนตื่นเพลพุ่นวัน ครับผม บรรยากาศ
สี่สิบปีแล้วครับ สี่สิบปีแล้วบรรยากาศได้ เบิ่งกันแนวนี้บ่ ไปเบิ่งกันแนวที่ต้นข้างนอกข้างนอกเบิ่ง อ่าอ่า คือให้ข้างหน้า
ต้นสักอย่างดีตัวเนี่ย โอ้นะ
แม่นครับ
โอ้ ร่มรื่นขนาด
ยังหน้าหน่อยค่อยหน้าอีกแล้ว ก็ดีฮะอีแขนอนเย็นเลย โอ้ย
ต้นตาล ทางเขา
โอ้ย นี่เป็นถนนตัวนี้
ต้นถนนเจ้าถึงยางรัดมานี่แล้วมั้งหัน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอง เสียงยังหอบหอบ เสียงยังหอบหอบ
เสียงเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เป็นไง
เดี๋ยวพุ่น เดี๋ยวไปทางพุ่น
มา หาแล้ว โอ้เป็นทางอันนี้
ตอนมามันก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าตอนนั้นสิย่างกลับไปเอารถเด้อ
<laughs> เป็นยัง ดูบรรยากาศอีกแบบนึง
เจ้ากลับไปเอารถเด้อผมสิย่างตรงไปทางหน้า
นี่ไปทำกันอย่าเสียเปรียบกัน
โอ้เมียมันขี่ซ้อนสองมันขี่ยาก
ย่างกัน ไม่เป็นยัง ผมย่างเอง
บ่เดี๋ยวเปรียบได้เสียสละด้วยนี่ ทางมันยางยากเอ้ยมันขี่ยากซ้อนสองเนาะพี่น้องเนาะต้องเสียสละย่างไปดีกว่าให้พ่อใหญ่แล้วขี่
บ่เป็นยังครับ เออห้องครับ
น้ำคลองที่สิบสะพานนั่นล่ะ
โอ้ของสิไปสะพาน
ย่ามน้ำก็สิท่วมมาเบิด
สมัยตะกี้เนาะ สมัยนี้โบราณอาจจะเป็นทางเส้นแบบนี้ละ เที่ยวสัญจรหมู่บ้านเนาะ จะมีสะพานใหม่ เป็นสะพานใหม่แบบโบราณเดี๋ยวที่พายเบิ่งครับ เสียงเอฟเฟกต์ <laughs> โอเค
เขาขามไปหันมันสิเป็นบ้านอีหยังนะครับ โอ้กะกับบ้านค้อน้อยคือกันบ่ครับ อืม
โอ
อุ้ยบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่ผ่านเว้ย
้
<laughs> มอเตอร์ไซค์ขี่ได้อยู่บ่นี่
โอ
<laughs> จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์มาขี่
้ เดี๋ยวนี้
อุ้ยงามหลาย
เป็นสะพานใหม่แนวนี่
อุ้ย บ่กล้าไปมันรับน้ำหนักได้บ่นี่
โอ้มาไปก่อนเด้อสันเด้อ ก่อนเสี่ยง
มาพี่น้อง หลังจากมาเบิ่งน้ำสางแซงแล้ว หน้าละว่ามีสะพานใหม่โบราณคือกันว่าสิ อายุหลายบ่แพ้กันครับ โอ้ย พาพี่น้องข้ามสะพานไปเบิ่งดู บ้านค้อน้อยเด้อครับเด้อบ้านค้อน้อย เออเออเออเป็นตาย้านอยู่เงี้ยๆมันก็สิสั่นสะเทือนจักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์ก็ขับผ่านได้ครับแต่ว่า ก็ตามสภาพที่เห็นนี่แหละครับ โอ้ย ครับผม พี่น้อง ข้ามมานี่ก็เป็นหน้าเล่าเอาบัดยามรถเกี่ยวรถหยังมาทางใดครับ
เอาใช้รถเข็นมานี่ก็ห้ามข้ามหันเลยเอารถรับเอาอยู่หัน
ป้าดต้องเขียนมัดเข่าไว้พี่มาเกี่ยวอ่อนเอามาสีฟังพี่
แม่นครับแล้วก็เอามาลงมาพื้นแล้วก็ห้องห้องพักข้ามไป
ป้า ดครับ ครับ ยังกับยังกับ
ระวังจะร่มโผล่นะ
โอ้
ระวังเด้อ
จะลมเลย
ไปพร้อมกันสองระวังเด้อ
ผ่านแบบโบราณ
พนันว่าเสียวมอเตอร์ไซค์มาขี่ผ่านบ่กล้าเด้อดิ
บ่ได้ดอกโอ้ยโยนเห็นบ่โยนเห็นบ่ โอ้ยคุณเอาโยนแล้วโยนแล้วอย่าอย่าโยนโอ้ย เออ
โอ้ย ขามาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
นี่ขี่ม้าจอก
พี่น้อง
โอ้ยแถวนี้มีม้าจอกเหรอ
น่าแล้วว่ามีหมาจิ้งจอกด้วยนี่ขี่มันแล้วว่า
โอ้ โอ้โห
ขี่หมาจอก มันมันออกมาเนี่ยมันขึ้นบ่ครับ หัวตาเฮาเฝ้าไป
อย่างม้าจอก
<laughs> หมาจอกมันกัดคนอยู่
มันยาก
น่า <laughs> แล้วว่าหมาจิ้งจอกหลายเด้อครับเด้อ
ผมยางไปถามเด้อ
บ่บ่ครับไปเอารถน้ำกัน ไป
โอ้ไปยอดเจ็บเลย
ยังไปเอารถน้ำกันครับผม
โอ้ยมันแดดเลย
<laughs> โอ้ย โอ้ยน่าน่าเราพาทั่วเฮ้ยเว้ย
เด้อ
พาเบิ่งน้ำสางแซงแล้วก็พามา เบิ่งสะพานเก่าอีก สะพานนี่ก็ตั้นน้อยเลยบ่ครับเกิดมากกับพ่อเลย โอ้คือสิเก่าแก่คือกันแล้วเนาะคนเฒ่าคนแก่เฮ็ดขามไป
เออ
ทำเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะครับ ย่ำเกี่ยวเขาแล้วก็ขนขามสะพานมาฟังนี่แล้วก็เอารถถอยขึ้นไปเอา มันขามบ่ได้เด้เนาะสะพานมันหน่อยรถไปบ่ได้
แม่
พี่น้องสวยงามหลาย ครับผม
นี่แม่นบ่ล่ะ
เฮ้ยเจ้าได้ยังล่ะนะ อู้
เป็นไง
ห้างเตียนใหญ่ก็นาอีก
ห้างต่อห้างแตนผู้ใหญ่เนาะ
มันมีแม่มันบ่นี่โอ้ห้างเก่าเนาะ
ห้างเก่า
ห้างต่อ
ห้างล่างมันแล้ว
มันก็เลย ห้างต่อกันห้างต่อกระดิ่งว่าแค่
โอ้
นี่บ่
มาในบาทมันจะต่อเงินต่อคำเอา
อันนี้ห้างต่อบ่
ห้องต่อกระดิ่ง
แม่นครับ
โอ้มันตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
มาตายนะมันก็ออก
ห้องต่อกระดิ่ง
มันออกไปอยู่มองไม่
มันไปอยู่หม่องไปแล้วครับห้างต่อกระดิ่งแล้ววะ
อืม
โอ้แล้วไห้
โอ้ยเยอะเลย
ตอนนี้เขาก็ง้อมาหารถมอเตอร์ไซค์เขาจอดไว้ใต้ห่มสะแบง ดอกกำลังแดงๆถัดไปกับซีเมน น้ำสางแซงแห่งคมหลังของเฮาครับ โพ่นโพ่น โอ้ย หายากเด้อพี่น้องโพ่นเสมอ เสดาเสหลังอยู่เหยียบน้ำเหรอทีมงานเฮา พี่น้องต้นดอกสะแบงอู้กำลังบานอันโลนกะโลน มาช่วงที่เพิ่นหลายๆแดงเต็มต้นแล้วพี่น้อง พุ่น น้ำสางแซงเฮา แม่ไปเห็นนี่พุ่นแล้ว แล้ว
จับเลยบ่ครับ
ฮะ
จับเลยบ่บัดนี้
วันนี้ก็สิออกไปใส่แล้วก็สิไปทางไหนบ่เนาะไปสมสะอาดต่อบ่ มึงก่อนแล้ววะโอ้คุณเราเก็บมากิเหล็กมาเราพาทั่วพามาเบิ่งน้ำสางแซงแล้วก็ไปเบิ่งน้ำสางอีกโอ้ย
เบิ่งสภาพ
เออไปเบิ่งสะพานเก่าอีก อันนี้เพิ่นเอิ้นห้างตอคือห้างเตียน
คนต่อกระดิ่ง
ตอกระดิ่ง ห้างเก่าเพิ่นจักปีแล้วบุตายเบิดละหนีเบิดละ มันหลุดอยู่นี่โอ้ย
ปีหนึ่งเนาะ
มาเบิ่งน้ำสางแซงเพิ่นพามาเขาเลี้ยงงัวอยู่นี่นะครับ
ห้างมันไงหนึ่งนะ อ่าแล้ว
จากนั้นพาเบิ่งสะพานโบราณ
<laughs> ผ้าทั่วเลยเรา
ดีมาขอตัวนี้
เสียเวลา
ดีได้ผ่านแล้ว
ครับผมสลับบัดนี้เมื่อเลยนะบัดนี้ขอบคุณนะนะขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ